สวัสดีค่ะวันนี้นะคะป๊าป๊าค่ะมีของเล่นใหม่มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือป๊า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 ปืนค่ะเออไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ นั่นคือสนุกนี่เองค่ะคือไม่ใช่ของเด็กจิ๋วนะคะคือของป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าซื้อมาให้ที่พี่พี่ออฟฟิศของเราของเด็กจิ๋วเล่นแต่ อันนี้คือไม้สั้นสุดเลยนะคะเนี่ย
ไหนคะ
ถ้าเกิดไม่เชื่อไม้สั้นสุดจริงๆนี่
นี่สั่งพิเศษเป็นไม้ของเด็กจิ๋วโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะไม้ยาวปกตินะคะส่วนอันเนี้ยไม้สั้นสั่งให้ให้เด็กจิ๋วสำหรับพิเศษเลยค่ะ
เฮ้ดีไหมชอบไหมคะ
สำหรับเด็กจิ๋วพิเศษนะชอบมากเลยแต่เนี้ยมันมีปัญหาเลยคือมันหนักเลยงั้นป๊าป๊าช่วยเล่นอันนี้นะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะเล่นนี่วิธีการเล่นคือเราต้องใส่อันนี้ก่อนนะคะ
เล่นเป็นเหรอคะ
เสร็จแล้วก็ ต้องต้องค่อยๆเลยนะคะเนี่ยต้องค่อยๆเลย ค่อยๆก็พอเก็บตรง
อ้าวเดินไปไหนคะ เดินหน้ามาหน่อยได้ไหมคะ
แล้วก็ ค่อยๆยก ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้ดิเอ
<laughs>
องั้น เริ่มเล่นนะคะตาหนูก่อนนะคะ
เดี๋ยวเล่นแบบมั่วๆตามสไตล์เด็กจิ๋วนะคะ
นี่แต่มันมีไอ้ถังมีอะไรก็ไม่รู้คือมันจะมีแบบให้จับ
นี่ค่ะช็อกค่ะช็อกไว้ฝนค่ะ
ช็อกฝนอะไรวะ
ฝนหัวไม่คิวค่ะ
หัวไม่ชิวแบบเนี้ยเหรอ
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ
อี
<laughs> นี่แทงลูกสีขาวสิคะแทงลูกไหน โต๊ะเจ๊งหมดค่ะเด็กจิ๋วฮะ เออใช้ได้ใช้ได้
เก่งเก่งเก่ง ยังไม่ลง
โอ้เกือบลงเกือบลงเกือบลง
โอ้ยเอาลูกไหนดีเซ็ง เอาลูกสีขาววางตรงนี้เลยดีกว่า
นะ
เน่ เออเออเออเน่
มันจะถึงไหมนะคะเด็กจิ๋ว
โอ้ เอาใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะยัง
ต้องใช้มือช่วยค่ะต้องมีตัวช่วยค่ะอ่านี่ค่ะนี่ค่ะ
เออเน่
ไปไป
มันจะช่วยหรือมันจะแย่ลงแม่ ช่วยไหม
ลองดูค่ะ
ลงแล้ว
สวยเด็กจิ๋วเล่นไม่เป็นเลยค่ะอ่ะจัดจ่าเลยอ่ะยิงให้ตรงเลยค่ะ อ่ะจัดจ่าเลยค่ะอ่ะยิงให้ตรงสิ
พูดง่ายๆเอาไม้เขี่ยลงเลยดีกว่าค่ะ
เด็กจิ๋วอ่ะ โอ้โหเด็กจิ๋ววิธีการเล่นของหนูมันพิสดารขนาดนี้คะ
สีขาวลงด้วย
ลงสองลูกเลยค่ะ
ใช่แต่ก็ลงก็ถือว่าได้คะแนนก็ถือว่าได้อีกรอบ
มาตามป๊าป๊าลูกป๊าป๊า
ก็ถือว่าได้อีกรอบก็หนูได้เพราะว่า ทำได้ไหม ก็จะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา จะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา เราอยากเอาตรงไหนเอาเลย เดี๋ยวมันมีวิธีการช่วยที่จะทำให้เรา ติดได้ง่าย เชื่อสิ นี่มันต้องมีวิธีนี้สิ
เดี๋ยวนี้หนูคือหนูเล่นอะไรคะป้าไม่เข้าใจกันเด็กจิ๋วฮะ
สนุกค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้คะสนุกหนูอะค่ะ มันจะยิงไงล่ะคะเด็กจิ๋วคะ ฮะ
ก็ทำแบบนี้ไปนะคะ แล้วตรงนี้ตรงนี้เหมือนกัน ไปดูสีขาวไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ อืมเอาสีขาวไว้ตรงนี้ แล้วก็ยิงปุ๊บไปนิดนึงโอเค คราวนี้เสื้อสีไม่ต้องใช้ไม้ใช้อะไรเลย เฮิบเฮิบ เฮิบ เฮิบ เฮิบ
มันรถรางนะฮะ
อ่ะ กันนะคะกับโต๊ะสนุกค่ะ แต่เด็กจิ๋ววันนี้เด็กจิ๋วจะมาสอนวิธีการเก็บด้วยค่ะ ชี้ นี่เรามีอุปกรณ์ช่วยนะเธอ เรามีอุปกรณ์ช่วยนะเธอ เก่ง โอ้ยเจ็บ